สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีทีมราศีธาตุลมทุกท่านด้วยนะ ขอต้อนรับสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปพิเศษเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของดาวพระอังคารการที่ท่านจะมีอิทธิพลกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะคะ ในรอบนี้จะมาพยากรณ์เกี่ยวกับทีมราศีธาตุลมกันก็คือทีมราศีตุลนะคะ ราศีกุมและราศีเมถุนนะคะ ท่านสามารถที่จะเลื่อนคลิปไปฟังนะคะ ในนาทีของแต่ละราศีที่ท่านเกิดได้นะคะ อาจารย์จะทิ้งในคอมเมนต์ไว้ให้นะคะว่าราศีของท่านเนี่ยจะอยู่ในนาทีที่เท่าไหร่ท่านสามารถที่จะไปดูในคอมเมนต์ได้เลย ดาวพระอังคารนะเป็นตัวแทน เป็นดาวธาตุลมนะคะ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในบ้านของท่านเองเราได้ตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีมั่นคงทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าจะมีอิทธิพลกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีอย่างแน่นอนนะ ดาวพระอังคารจะส่งอิทธิพลในเรื่องของความเข้มแข็ง ความอดทน ความขยันเป็นนักสู้ เพราะดาวพระอังคารจะเกี่ยวกับดาวของนักรบด้วยนะคะ ดาวพระอังคารจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้แต่ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเพศภัย ความเจ็บป่วยด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นความหนักเบาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนที่จะได้เจออิทธิพลกับดาวพระอังคารนี้นะคะ และดาวพระอังคารที่สถิตได้ตำแหน่งเข้มแข็งแบบนี้นะคะ ท่านจะอยู่แบบนี้ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคมแน่นอนว่า สี่สิบห้า วันนี้จะส่งอิทธิพลกับชาวราศีธาตุลมทั้งหลายก็คือราศีตุล ราศีกุม และราศีเมถุนอย่างแน่นอน ชาวราศีตุลนะคะ ดาวพระอังคารเลขสามเนี่ยเป็นตัวแทนของภพปัตตนินะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน คู่สัญญา สามี คู่แข่งและราศีตุลเนี่ยก็เป็นราศีแม่ธาตุลมด้วย ดาวพระอังคารก็เป็นดาวธาตุลมอีกนะคะ เมื่ออยู่ในภพปัตตนินะคะ จะส่งกระแสเล็งมาอยู่ที่จุดเกิดของท่านเลยนะคะ และดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยจะโคจรเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคมนะ แล้วได้ตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยทำให้ในช่วงนี้ ชาวราศีตุลอาจจะได้ทำสัญญา นะหรือทำข้อตกลงเจรจาเซ็นสัญญาต่างๆด้วยบางคนก็ได้เซ็นสัญญาเรื่องงานบางคนก็เซ็นสัญญาเรื่องของการเป็นอยู่การเช่าบ้านหรือเซ็นสัญญาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นเจ้าของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะด้วยนะอาจจะเป็นได้ทำงานร่วมกันกับคนอื่นด้วยหรือเป็นการเช่าที่เจ้าเช่าทางอย่างที่อาจารย์บอกหรือเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงนี้อย่างแน่นอนหรือบางท่านนะคะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้เซ็นสัญญาพร้อมกับได้รับข้อเสนอทางการเงินเข้ามาด้วยบางท่านอาจได้เจอหุ้นส่วนใหม่หรือได้ทีมงานที่ดีเข้ามาร่วมงานกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ จะต้องดูให้ดีนะคะในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะใครที่จะคิดจะทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยคุณควรที่จะอ่านเงื่อนไขอ่านสัญญาต่างๆให้รอบคอบนะหรือจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครเนี่ยควรจะมีที่ปรึกษาไว้เคียงข้างคุณด้วยบางท่านอาจเป็นช่วงที่ได้เงินพิเศษได้เงินปันผลจากการลงมือทำจากการทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ผ่านมาก็จะได้รับในช่วงโอกาสนี้ด้วยหรือบางท่านนะอยากจะทำธุรกิจตัวใหม่ร่วมกับคู่ครองคนรักก็เลยคิดโปรเจกต์โครงการจะเอาเงินไปลงทุนร่วมกับคู่ครองในระยะนี้อาจารย์ก็มองว่าเป็นผลดีนะคะและชาวราศีตุลที่ทำมาค้าขายกิจการงานของท่านช่วงนี้จะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะเกี่ยวกับทุกสายงานเลยที่จะต้องมีการติดต่อลูกค้างานบริการต่างๆเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องเตรียมรับมือกับลูกค้าที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นงานไหนที่เป็นงานเร่งด่วนก็ต้องรีบทำให้เสร็จ แต่บางท่านนะคะต้องระมัดระวังนะจะเจอความขัดแย้งระหว่างคู่ครองของคุณกับญาติของคุณเนี่ยแหละหมายถึงว่าคู่ครองของคุณกับญาติของคุณเนี่ยเกิดมีความเห็นไม่ตรงกันความเห็นไม่ลงรอยกันก็เลยมีปัญหากันตรงจุดนี้นะชาวราศีตุลทุกท่านต้องคอยเตือนคู่ครองของท่านให้ดีให้ระวังด้วยนะอยู่ห่างไว้อย่าสร้างปัญหาจะดีที่สุดแต่เป็นแค่กับบางดวงชะตาเท่านั้นเพราะว่าพยากรณ์เนี้ยเป็นแนวทางให้คุณเนี่ยได้เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตของท่านด้วยบางคนอาจจะเกิดมากเกิดน้อยก็แล้วแต่พื้นวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะบางคนก็ดีมากบางคนก็ดีน้อยขึ้นกับวาสนาเช่นกันนะทีนี้มาดูชาวราศีกุมกันบ้างชาวราศีกุมนะตัวท่านเองเป็นราศีธาตุลมเหมือนกันแต่เป็นกลางธาตุลม ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับภพสหัชชะ เพราะดาวพระอังคารโคจรไปที่ภพสหัชชะของชาวราศีกุมนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคม ยี่สิบหก มิถุนาจนถึง เก้า สิงหาคมนะคะ ภพสหัชชะเนี่ยจะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสังคม เพื่อนฝูง พี่น้อง การเดินทาง หรือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนหมู่มาก การเจรจาการพูดคุย การตกลงซึ่งกันและกันด้วย โดยที่พระอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งและทรงคุณภาพด้วย ทางโหราศาสตร์ไทยเราถือว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะ ทำให้ระยะนี้ชาวราศีกุมนะจะได้รับผลดี จากการติดต่อพูดคุยเจรจา การออกสังคมแล้วไปเจอช่องทาง เจอโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นระยะนี้นะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะ ต้องอย่าขาดการติดต่อนะ ช่องทางการติดต่อต่างๆของท่านเนี่ยห้ามขาดเลยนะคะ โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตโซเชียลนะคะ โทรศัพท์มือถือห้ามแบตหมดเด็ดขาด เพราะในช่วงนี้เนี่ยจะมีการติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ และอาจจะเป็นโอกาสที่ดีให้กับชาวราศีกุมทุกท่าน เพราะการติดต่อที่เข้ามาเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเป็นข่าวดีเข้ามา หรือชาวราศีกุมอาจจะได้เจอจดหมายอีเมลที่ดีต่างๆติดต่อเข้ามาด้วยนะ ใครที่กำลังรองาน ก็จะมีการถูกเรียกตัวในระยะนี้ด้วย ท่านใดที่ทำงานที่ต้องมีการติดต่อ พูดคุยเจรจา งานตัวแทนงานในหน้าหรือมีหน้าที่ประสานงานในระยะนี้เนี่ย อาจารย์มองว่าให้ผลดีแถมเพื่อนฝูงมิตรสหายเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ย ก็ยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ด้วยนะส่วนทางด้านสายงานอื่นๆ อาจจะมีการนัดหมายประชุมกันบ่อยขึ้น ได้ใกล้ชิดกับเพื่อนฝูงสังคมมากขึ้น ในแวดวงการทำงานมากขึ้นด้วยนะ อาจจะมีการประชุมนัดหมายผ่านสื่อออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องมาเจอหน้ากันก็ได้ช่วงนี้จะมีแบบปฏิสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะเลยนะ ระหว่างคุณกับคนรอบข้างด้วย และงานที่ติดต่อเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยจะให้ผลดีกับชาวราศีกุมเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เป็นต้นว่างานที่เคยติดต่อไว้เนี่ยอาจจะมีการติดต่อกลับมาหาท่าน หมายถึงว่าท่านรองานอยู่ส่งไปแล้วยังไม่ตอบรับกลับมา หรือผลงานของท่านเนี่ยยังไม่มีการตอบรับกลับมาว่าตกลงสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นข่าวดีละถือว่าโครงการโปรเจกต์หรือชิ้นงานของคุณหรือว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณได้รอนะคะ มันจะเริ่มมีความสำเร็จและจะได้รับการติดต่อได้รับการยอมรับเข้ามาด้วย ถือว่างานที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานสายไหนก็ตามนะ จะสำเร็จตามกำหนดเวลาอย่างแน่นอน จะนัดหมายพูดคุยเจรจา ในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ก็ถือว่าราบรื่นในช่วงนี้ด้วยแต่สิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนชาวราศีกุมทุกท่านนิดหนึ่งนะชาวราศีกุมต้องระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับลาด้วยท่านใดที่ทำงานที่ต้องมีการเดินทางหรือชอบ adventure ชอบไปเที่ยวชอบไปนู่นนี่นั่นเนี่ย นะหรือใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์กลไกเครื่องจักรกลความร้อนต่างๆพวกนี้เนี่ยท่านต้องระมัดระวังใช้ความรอบคอบให้มากอย่าประมาทเลยนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าชาวราศีกุมต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อนด้วยนะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านประมาทเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาให้ท่านเนี่ยเกิดขึ้นทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยท่านต้องรอบคอบและอย่าประมาทเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนาจนถึงวันที่เก้าสิงหาก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่อาจารย์ได้บอกไว้เกี่ยวกับเรื่องของดาวพระอังคารที่ยกย้ายเข้ามาในราศีสหัชชะในภพสหัชชะเนี้ยให้ได้มากที่สุดส่วนไหนที่เป็นส่วนที่ต้องระมัดระวังก็ขอให้คุณเนี่ย ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะแค่สี่สิบห้าวันในช่วงนี้เท่านั้นก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านอย่าประมาทในเรื่องดีก็รับเต็มที่ไปในเรื่องที่ต้องระวังก็ระวังปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะทีนี้มาดูชาวราศีเมถุนกันบ้างชาวราศีเมถุนนะท่านเป็นราศีธาตุลมเช่นเดียวกันแต่เป็นปลายธาตุลมนะดาวพระอังคารเลขสามเป็นตัวแทนของภพลาภะของชาวราศีเมถุนนะภพลาภะพอฟังชื่อแล้วเนี่ยก็เป็นอภิมหามงคลแล้วนะลาภะคือโชคลาภซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแน่นอนลาภผลความสำเร็จโชคลาภผลประโยชน์โดยที่ดาวพระอังคารเลขสามจะโคจรมาสถิตภพลาภะตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนาจนถึงวันที่เก้าสิงหาสี่สิบห้าวันนับจากนี้นะและยังสถิตภพเรือนที่ทรงคุณภาพทางโหราศาสตร์ไทยเราถือว่าตำแหน่งที่พระอังคารอยู่ตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีคือมีความมั่นคงมีกำลังย่อมส่งผลดีกับชาวราศีเมถุนอย่างแน่นอนชาวราศีเมถุนบางท่านอาจจะบ่นว่าชีวิตนี้ทำไมยังไม่ดีขึ้นสักทีนับจากนี้ไปนะคะชาวราศีเมถุนจะเริ่มมีความราบรื่นเข้ามาแล้วนะขอให้คุณใจเย็นๆใจร่มๆนะดวงเวลาที่มันจะดีมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับไม่ใช่ฮวบฮาบนะคะและขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนในดวงเดิมด้วยว่าคุณทำบุญมามากน้อยเพียงไรบางคน ทำบุญมาดีนะก็แบกตุ่มไปรับน้ำได้เยอะบางคนทำบุญมาน้อยก็แบกขันไปรับน้ำก็ได้ มากน้อยตามกำลังบุญที่ท่านทำตามดวงเดิมของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าดาวพระอังคารในดวงเดิมของท่าน ให้คุณให้ผลดี ตอนนี้ดาวพระอังคารมาสถิตในภพลาภะชาวราศีเมถุนทุกท่านต้องได้รับผลดีจากดาวพระอังคารอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะ ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ถือว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าน้ำขึ้นก็รีบตักเลยนะ แต่ขึ้นอยู่กับวาสนาเดิมที่อาจารย์ได้พูดไว้นะ โดยที่ชาวราศีเมถุนช่วงเนี้ย สี่สิบห้า วันเนี้ยจะทำอะไรก็จะมีความราบรื่น มีความสะดวกสบาย ยิ่งมีปัญหา ยิ่งมีอุปสรรคเข้ามา มันจะนำมาซึ่งโชคลาภ เรียกว่าศัตรูคืออุปสรรค ปัญหาจะนำพาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จมาให้คุณ เรียกว่าตอนนี้ถ้าคุณมีศัตรู มีคนกลั่นแกล้ง มีคนอิจฉาริษยาคุณเนี่ย ยิ่งเขาทำใส่คุณเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีความก้าวหน้ามากเท่านั้น คุณจะได้รับผลดีจากศัตรูและอุปสรรคในช่วงนี้เรียกว่าศัตรูเนี่ยทำอะไรคุณไม่ได้นะ พอมีปัญหาเข้ามาก็จะเจอทางออก ทำอะไรติดขัดอยู่ก็จะเจอทางออก เจอทางแก้ปัญหาได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดี ชาวราศีเมถุนจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน ก็ประสบความสำเร็จด้วย บางคนอยากจะดาวบ้าน ดาวรถ รีไฟแนนซ์ ธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ในระยะนี้ถึงแม้ศัตรูจะทำอะไรคุณไม่ได้ก็ตาม แต่ชาวราศีเมถุนก็อย่าสร้างศัตรูเด็ดขาด เพราะเนื่องจากดาวพระอังคารก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับศัตรูอุปสรรคของคุณด้วยนะ เมื่อมาอยู่ในภพที่เข้มแข็งแบบนี้แสดงว่าศัตรูของท่านก็จะมีกำลังเข้มแข็งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะ อยู่เงียบๆใจร่มๆปล่อยให้ศัตรูมันทำงานไป เราไม่ต้องไปปะทะกับเขานะ อุปสรรคปัญหาต่างๆมันจะมีทางออกอย่างแน่นอน ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนะ จะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาแบบไม่ทันคาดคิด ไม่ทันคาดฝันด้วยนะ เรียกได้ว่าในช่วงนี้อยู่ดีก็มีความสำเร็จมีความราบรื่นเข้ามา บางท่านอาจได้รับเงินพิเศษ ได้โบนัส ได้ค่าคอมมิชชั่น หรือช่วงนี้ชาวบ้านเขาทำการค้าการขายอะไรก็ยากเหนื่อยกว่าจะได้เงินกว่าจะสำเร็จ แต่ชาวราศีเมถุนกลับพลิกผัน ค้าขายอยู่ก็ได้กำไร ทำน้อยได้มาก ไม่ต้องลงแรงเหนื่อยมาก ขายได้มากกว่าชาวบ้านเขาอะไรทำนองนี้นะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือว่าตามวาสนาดวงเดิมของชาวราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนต้องรีบกอบโกยเลยนะ เป็นช่วงน้ำขึ้นต้องรีบตักเลย ใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ มีปัญหาอีลุงตุงนางอยู่ในช่วงนี้ก็จะเจอทางออกจะได้รับการผ่อนผันชำระในเรื่องของหนี้สินได้ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะนำคำพยากรณ์ของอาจารย์เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่า ดาวพระอังคารที่โคจรมาอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยลาภะของคุณเนี่ยให้คุณกับชาวราศีเมถุนอย่างแน่นอนใน สี่สิบห้า วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีเมถุนทุกท่าน ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านกอบโกยให้ได้มากที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จดังที่พระอังคาร ได้สถิตอยู่ในภพลาภะนี้ทุกท่านด้วยนะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปอาจารย์มาตั้งแต่เริ่มแรกจนมาถึงคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุก Subscribe จริงๆนะคะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไป ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ และชาวราศีตุลชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยจากดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแบบนี้ สี่สิบห้า วันนี้ขอให้คุณได้รับผลดีจากดาวพระอังคารให้เต็มที่เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ